Doch Regenjacke hinten im Auto.
Yeah, I take.
Komm, holen, dann kann ich schließen.
โอ้ยยากนำแท้น้อสวัสดีจ้ะพี่น้อง มาย่างเล่นเอาวิวงามๆยากนำมันมาสั่งเอาโตะ เอาอันนี้บ่เอาอันนี้อยู่นี่ Make lock อือฮึ <laughs> มาสั่งให้เฮามาเอาอันเสียไปนำอันนั้นอันนี้อยู่นี่ เห็นวิวงามๆก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งนำเด้ มาย่างเลาะเล่นพี่น้อง เลาะเล่นชมวิวสวย วิวงาม พวกเขาเจ้าพักอยู่นี่บ้านอยู่นี่วิวดีขนาดเทิงภูเขาพี่น้อง บ้านเทิงภูเขา วิวงามแฮงพุ่น เทิงภูเขางามคัก บ่แม่นงามเล่นๆงามคักๆอีหลีเด้ พุ่นน่ะ ย่างไปชมวิว บนอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ บ้านเขาเจ้าอยู่เทิงเขาหม่องนี้ ดีขนาด วิวดีคัก หม่องท่องเที่ยวดีเลย พุ่นน่ะ ทางพุ่นกับภูเขางามๆอีกฝั่งหนึ่ง พุ่นน่ะทาง แต่ว่ามันเป็นส่วนตัวเขาเจ้าบ่ได้ให้ คนเข้ามาได้เบิดว่างั้นพ่อใหญ่เลาไปจอดเพิ่นก็บอกว่าอ๋อเพิ่นรู้จักเพิ่นเห็นรถจอดเพิ่นเลยมาเบิ่ง วิวดีวิวงาม งามคัก งามคักงามแน่งามว่า พุ่นน่ะต่ำๆลงไปก็มีบ้านคนไปเรื่อยๆ เทิงภูเขาพี่น้อง โกดวิวโกดวิวอีหยังเพิ่นนี่ล่ะหมู่บ้าน สาวกาฬสินธุ์ก็บ่เคยมาหม้องนี้เที่ยแรก เที่ยแรกมา แต่ว่าก็งามคัก มาย่างเล่นมาชมวิว กระต๊อบน้อยเพิ่น กระต๊อบน้อยทางย่างพี่น้องแต่ว่าคนย่างได้อยู่แต่ว่ารถนี่ เขาเจ้าบ่ให้ย่าง บ่ให้มามั่วแหมรถแหม เจ้าสิห้ามจักหน่อยคันเกี่ยวกับรถเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านส่วนบุคคลอีหยังประมาณนี้แหม เจ้าก็สิบ่ค่อยให้ คนมามั่วปานใด ก็นอกจากว่าพวกพักอาศัยอยู่นี่ พวกเขาเจ้าพักอาศัยอยู่นี่มาได้อยู่ แต่ว่าคัน คนนอกคันมันย่างก็ได้แต่ว่าคัน จักรยานได้ย่างได้แต่ว่ารถนั่น รถใหญ่นี่คือสิมีแต่รถพวกพักอยู่นี่พี่น้อง เรือนหลังนี้ก็วิวดีคักขนาด พู้นน่ะ เรือนอยู่หม้องนี้ วิวมาทางนี้โอ้ยพุ่นเรือ เอาแมวมาแต่ไส บามเบกว่าซั่น <laughs> แฮบน้อยที่รักเพิ่นว่า บามเบกพี่น้อง หม้องจอดรถจอดลาเขาเจ้าแม่น บ้านพักตากอากาศเขาเจ้าก็บ่รู้ นี่เป็นทางย่าง Wanderweg ทางย่างนำป่านำดงได้อยู่นี่ เป็นทางย่างวิวงามคัก เขาเขียนไว้ Wanderweg ว่าซั่นเป็นทางย่าง พุ่นพี่น้องลงไปพุ่นก็เป็นหมู่บ้านเป็นอันนั้นไปอีก งามแฮง งามอีหลี หมู่บ้านอิหยังโอเบิร์นโฮเฟินหรือโกเดวิว Rudi, what name this Dorf?
Oberhofen.
Oberhofen, but here oben. Bei uns auch.
Hier Oberhofen.
Ja, aber diese Berge.
Gegen Look.
เอาโอ้ยสมางามคักแต่เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นสิมาเฟียเฮาแหมเอาเพิ่นสิมาเฟียขาแหมจะมาบ่ขี้ดื้อแต่เอาพุ่นเพิ่นคันเพิ่นสิมาถูเบิ่งแหน่พุ่น เฮ้ยมาแต่ไสบุพุ่นน่ะ คันล่ะสิย่างมาแหะเฮาแหม นั่นๆๆมาอีกแล้ว <laughs> มันสิขี้ดื้อ <laughs> เนี่ยอย่ามา เฮ้ยสินำมาแหะเฮาเพิ่นคันเพิ่นสิมาถูข้างแหมพุ่นไปหาพ่อใหญ่อันนั้นล่ะพุ่น เออนั่นไปถูข้างนั่นเห็นบ่น่ะ Him want make with me like that but I not give. <laughs> ทางล่างนั่นเป็นหมู่บ้านโอเบิร์นโฮเฟินพี่น้อง หมู่บ้านโอเบิร์นโฮเฟิน แต่ว่าเทิงเขานี่จักเขาเจ้าเอิ้นเขาหยังสาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้ พุ่นรถจอดต้องมองอยู่พุ่น หมู่บ้านโอเบิร์นโฮเฟินหมู่บ้านเมืองเขาแต่ว่า ธรรมชาติแฮงค่ะพี่น้องเป็นตาอยู่คัก แม่นให้สาวกาฬสินธุ์มาอยู่ก็อยู่ได้อยู่นี่ซื้อรถน้อยจักคันขับขึ้นขับลง แล้วก็ธรรมชาติแฮง เป็นป่าเป็นเขาธรรมชาติแฮงค่ะคุณเอา ไปเฟียขาเฟียแข้งปานรู้จักกันแต่โดน มาแต่ไสบุ สะออนธรรมชาติพี่น้องสิละ คันออกมาข้างนอกแล้วมาย่างเห็นวิวเห็นนั่นเห็นนี่มันก็งามเนาะพุ่นน่ะ หมู่บ้านโอเบิร์นโฮเฟินข้างล่างนี่นี่โอเบิร์นโฮเฟิน แต่ว่าเทิงเขาหม้องสาวกาฬสินธุ์แพนกล้องให้เบิ่งว่าหั้น ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นเขาอิหยังหมู่บ้านอิหยัง แต่ว่าอยู่ทางเทิงทางหลังพุ่นน่ะมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาหาสาวกาฬสินธุ์อีกแล้วพุ่นน่ะมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> ถ้าเบิ่งว่าสิมาเฟียขา บ่ให้เฟียถ้าเบิ่งสิเข้ามาไกลๆเฮาสิมาเฟียขาถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง <laughs> บ่ให้เฟีย <laughs> บ่ให้เฟียอย่ามาเฟียเด้อมันสิดื้อสิมึนแท้สิมาถูขาเฮาแหม <laughs> พุ่นไปพุ่นแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ให้เฟียไปพุ่นล่ะ <laughs> สิย่างมาสิมาถูขากางเกงเฮาแหมปัดโธ่ เออรู้จักกันแต่ยามเหิงน่ะพุ่นแล่นไปพุ่นหางจิงดิงจิงดิงไป <laughs> สิมาเล่นบ่ให้เล่นนำ สิเอาขนมาถูกางเกงสาวกาฬสินธุ์เลยบ่ให้ถู พุ่นไปเฟียพ่อใหญ่อันนั้น <laughs> เอ้ามาแล้วมาแล้วถ้าเบิ่งมาอีกพี่น้องสิมาหาข้อยอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งได้มาอีกแล้ว <laughs> ถ้าเบิ่งขี้ดื้อเด้อนี่ จั่งสิมาเฟียเฮาอีกวะถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเพิ่นสิมาเพิ่นสิเลาะเลาะมาอีกมาแล้ว <laughs> <laughs> บ่ให้เฟีย อย่ามาใกล้ ขนสิมาติดกางเกงเฮา นี่ขี้ดื้อขี้มึนแท้วะ เอ้า <laughs> พี่น้องมันก็สิมาย่างเฟียขาข่อยแหม เฮ้ย อิหยังสิมาดื้อมามึนคักแท้ ไป เอานั่น <laughs> เอาไปเฟียนอนเอง <laughs> เฮ้ย บ่ฮู้จักกัน ยังสิบ่อยู่ เอาไปพุ้นอีกแล้ว <laughs> รู้ดิ ไปวันหมอ <laughs> แล่นย่างต่อยๆ ต่อยๆ สิมาเฟียเฮา ฮักอยู่เด้หมา แต่อันแมวก็แต่ว่าหังบ่ให้เฟีย บ่ให้กอด ขนมันสิมาติด บ่มักสกปรกขน คันขนติดอันเสื้อผ้าแล้วคือจั่งคนสกปรกนี่ อือฮึ I see ดุน another one. คันขนติดกางเกงติดหยังมันคือจั่งสกปรกพี่น้อง เบิ่งมาอีกแล้วพี่น้อง เอาบ่เชื่อ เห็นบ่ ย่างมาอีกแล้ว ถ้าเบิ่ง เพิ่นสิลอยๆๆ มาหาข่อย ถ้าเบิ่ง บ่มาบัดขึ้นป่าไปแล้วพุ้น ขึ้นไปเทิงป่าแล้วพุ้น ไปหากินจิ้งหรีด ไปหากินหนู เอาพี่น้อง คลิปนี้จบส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอาภาพเอาวิวงามๆ มาให้เบิ่งเนาะ <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> มันเห็นข่อยจับกล้องใส่มันหยุดเลย สิมาหาข่อย ดื้อแฮงเด่น มาอีกแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่เชื่อ ถ้าเบิ่งเด้อ มันสิเลาะเลาะเลาะมาหาข่อยอีก นั่น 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 บ่ให้เฟีย อย่ามาเฟีย บ่มักหมามักแมว เล่นได้อยู่ หยอกได้อยู่ แต่ว่าบ่ให้เฟีย อย่ามาเฟีย <laughs> ไปแล้วลูกดิ ไปแล้ว ไป not give <laughs> go เพิ่นมา ไป we go ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย